ขอบคุณสำหรับหัวใจนะครับ ขอบคุณสำหรับหัวใจพี่ๆทุกท่านนะครับ แปดหมื่นห้าพัน ดวงนะครับ ขอบคุณ สำหรับการกดแชร์นะครับ หนึ่ง สองร้อย แชร์นะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ ที พี นะครับ มองที่ ที พี นะ ลงมาแล้วนะครับ ที พี แล้วนะครับ ที พี แล้วนะ ที พี แล้วนะครับ ยินดีกำไรพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ มันกำลังจะเด้งแล้วนะครับ ดูว่าแรงเซลล์จะเยอะพอไหมนะครับ ตั้ง ที พี ไว้นะ สำหรับใครที่ได้เซลล์มายินดีกำไรด้วยนะครับ มองลึกได้นะครับ มองลึกได้นะ มองลึกได้นะครับ มองเป็นการพักตัวชุดใหญ่ได้ โอ้ยินคนในห้อง วี ไอ พี นี่มือเร็วกันทั้งนั้นเลยนะ <laughs> ห้อง วี ไอ พี นี่มือเร็วนะ ป๊อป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  เห็นไหมครับ มันลงแรงนะ มันเกิดพฤติกรรมในการ กลับตัวนะครับ มันเกิดพฤติกรรมในการกลับตัว ผมเลยมั่นใจว่ามันต้องลงมาถึง พี่ๆในห้องเรียนนะครับ ผมส่งให้ดูนะครับว่าทำไมนะครับถึงกลับตัวนะ ผมส่งให้ดูแล้วนะครับ ว่าทำไมถึงตรงนี้ถึงมีโอกาสลงลึกนะครับ ลองเข้าไปดูนะครับ ลองเข้าไปดูนะ ในห้องของตัวเองนะครับ พี่ๆที่เป็นเคยได้เรียนกันนะครับ ผมส่งพฤติกรรมให้ดูนะครับ ว่าตอนนี้เขาทำพฤติกรรมอะไร เผื่อเอาไว้ดูเองได้นะครับ เผื่อเอาไว้ดูเองได้นะครับ ใครที่เห็นแล้วนะครับ อ่า พี่จะเห็นเลยว่า อ๋อ มันทำพฤติกรรมแบบนี้นะครับ แล้วเก็บไว้ดูเองได้เลยนะครับ เก็บไว้ดูเองได้นะครับ ทุกช่องทางเลยนะครับ ไม่ว่า พี่ที่ เรียนผ่านทางคลิป ผมก็ส่งให้นะครับ ใครที่เรียนผ่านทางคลิป ผมก็ส่งให้นะครับ ผมส่งให้ทุกกลุ่มฉะนั้นพี่ๆจะรู้นะครับว่าทำไมมันถึงลงพับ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 ลงมาแบบนี้นะครับ มันมีเหตุผล มันไม่ใช่ว่าลอยๆขึ้นมานะ มันไม่ใช่ว่าลอยๆขึ้นมานะครับ ทุกอย่างมีเหตุผลนะครับ ถ้าเติมไม้เหรอครับ เติมไม้ต้องหลุดโลแล้วเด้งขึ้นมาครับ <laughs> เติมไม้ต้องหลุดโลนี่แล้วเด้งขึ้นมาครับ ชุดนี้มันไม่น่าจะเด้งขึ้นมาแรงแล้วนะ เติมได้ถ้าเขาเด้งขึ้นมาแถวนี้ก็อาจจะเติมได้นะครับ แต่มันจะขึ้นมาเหรอ ผมว่ามันจะลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับ ยินดีด้วยครับ ยินดีด้วยครับ ใครบวกแล้วนะครับ ไปถอนนะพี่นะ ใครได้กำไรอะไรแล้วก็ไปถอนให้เรียบร้อยนะครับ ไม่ต้องเก็บเงินไว้ในพอร์ตนะครับ เนี่ยมันเด้งแล้วเห็นไหมครับ เอ็ม ห้า